อบแบบไหนครับลูกกลิ้งแบบไหนตัวไหนที่ท่านคิดว่าท่านเล่นได้ถนัดและก็เล่นได้ดีครับ ก่อนอื่นผมจะมาอธิบายลูกกลิ้งตัวสี่ล้อนะครับสี่ล้อเล็กๆอย่างนี้นะครับ สี่ล้อนี่ครับ ตัวสี่ล้อนี่ครับเป็นสี่ล้ออย่างนี้นะครับ ลูกกลิ้งตัวนี้นะครับ ถ้าถามราคานะครับก่อนอื่นจะบอกราคาก่อนนะครับ แต่ละที่ก็จะขายราคาแตกต่างกันไปแล้วแต่โปรโมชั่น ของแต่ละร้านนั้นๆนะครับ ในส่วนของผมนะครับตัวนี้นะครับผมซื้อมา250 บาทนะครับ250 บาทก็ถือว่าซื้อได้ดีได้ถูกนะครับ250 บาทหรือว่าใครซื้อได้ถูกกว่านี้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ถ้าเกิดใครฝึกเล่นหัดเล่นใหม่ๆนะครับ ลูกกลิ้งสี่ล้อนี้จะตอบโจทย์ได้ ดีระดับหนึ่งนะครับ ลูกกลิ้งสี่ล้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ มีสรีระ ที่หุ่นเพียวๆล้อเล็กๆก็ ตอบโจทย์ได้ดีส่วนใครที่ มี พุงใหญ่ๆลงพุงนิดนึงนะครับก็ใช้ล้อใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับใช้ล้อใหญ่ขึ้นมาหน่อย มันจะประคองทิศทางได้ดีนะครับประคองทิศทางได้ดี ได้เป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับประคองทิศทางได้ดีมากเพราะว่ามันมีสี่ล้อถูกไหมครับ นะครับทีนี้ ต่อมานะครับถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่ชอบสี่ล้อนะครับก็จะเป็น2ล้อก็ได้ผมจะข้ามมานะครับก่อนจะมาอธิบายตัวล้อใหญ่ตัวนี้นะครับ2ล้อนี้นะครับ2ล้อ2ล้อเล็กนะครับ ใครที่มีหุ่นดีหุ่นเพียวอยู่แล้วนะครับล้อเล็กตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ แต่อยากจะได้หุ่นที่ firm อยากจะให้พุงหมาน้อยที่หย่อนคล้อยหายไปอยากจะหุ่น firm นะครับ ล้อคู่ นะครับล้อคู่ล้อเล็กนะครับ2ล้อคู่2ล้อนะครับล้อคู่นะครับ ก็ตอบโจทย์ได้ดีประคองทิศทางได้ดีเช่นกันนะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดใครที่หาตัวช่วยเวลาดันออกไปและช่วยแบบลูกกลิ้งที่มีสปริงและช่วยดันกลับตัวนี้นะครับตัวนี้ ยังไม่บอกราคาเลยนะครับราคาตัวนี้จะถูกหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา100กว่าบาทนะครับ150 บาทนะครับผมซื้อมา150 บาทนะครับ ในหาซื้อที่ไหนลูกกลิ้งแต่ละขนาดลูกกลิ้ง แต่ละแบบนะครับตามบิ๊กซีโลตัสก็น่าจะมีในช็อปเครื่องออกกำลังกายหรือว่าร้านขายอุปกรณ์เครื่องออกกำลังกายนะครับ ประมาณนั้นนะครับหรือว่าในช็อป Lazada อะไรอย่างนี้ก็ลองหา search หาดูนะครับราคาถูกๆก็มีแต่ราคาถูกๆเนี่ยขอแนะนำนิดนึงถ้าใครมีทุนน้อยก็โอเคครับแต่ว่าราคาถูกมากมันจะ ไม่ค่อยดีมันจะพังเร็วนะครับประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้150 บาทนะครับผมซื้อมาไม่แพง ส่วนตัวนี้มีสปริง นะครับที่มี คันแฮนด์จับ โค้งๆลงไปนี่ครับ มีสปริงช่วยดัน เวลาเราดันออกไป เวลาที่เราจะดึงกลับมาสปริงเขาจะดีดช่วยดึงกลับมานะครับ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งครับ เป็นลูกกลิ้งที่มีล้อใหญ่ ใครที่หัดเล่นใหม่ๆ ตอบโจทย์ได้ดีมาก แต่ขอแนะนำนิดนึง เล่นท่ายืนไม่ดีนะครับ เพราะว่า วงรอบสปริงเขาเนี่ย จะทำมา วงไม่กว้างมากนะครับ ก็คือเล่นท่า basic เล่นท่าคุกเข่า วงรอบสปริงจะพอดีพอดีครับ ใครที่มีสรีระที่ สูงหุ่นสูงตัวสูงนะครับ ก็จะถือว่ามันวงรอบสปริงมันแคบไปนะครับ อาจจะไปซื้อลูกกลิ้งที่มีล้อใหญ่กว่านี้ วงรอบสปริงที่ เยอะกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ แต่เล่นท่ายืนไม่ขอแนะนำครับ เล่นท่า basic ดีที่สุดครับ ทีนี้ ตัวนี้จะราคาแพงหน่อยนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ผมซื้อมา 600 บาทเลยนะครับ นี่ครับ เขาขาย 650 ผมต่อเขา 50 บาทเหลือ 600 บาทนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมาก เวลากลิ้งไหลลื่นดีมากนะครับ ถ้าเกิดใครที่เล่นใหม่ๆที่ อาจจะอยากจะเล่นท่ายืนหรือเล่นท่า basic ก็แล้วแต่ เวลากลิ้งมันจะลื่นมากครับ มันจะไถลเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ประคองทิศทางตัวเองยังไม่ได้ ทรงตัวยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ขอแนะนำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีข้อมือที่แข็ง กล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงแล้วนะครับ เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเขาจะ ไหลลื่นดีมากนะครับ ไม่ฝืดไม่ ติดขัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไหลลื่นดีมาก ทั้งดันออกไปทั้งดึงกลับมา ถ้าเราแรงฮึดดีครับ เล่นได้ดีมากครับ ไหลลื่นดีมากครับ นะครับ ลูกกลิ้ง สี่ตัวนี้นะครับ ผมเล่นสลับฟันฟากันไปกันมานะครับ ในแต่ละวันในมุมห้องแคบๆอย่างนี้นะครับ ก็เลยเป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ สุขภาพที่ดีต้องบอกต่อนะครับ สุขภาพที่ดีขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ตัวเราเนี่ย ดูแลสุขภาพของตัวเราเอง ได้ดีที่สุดนะครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ มีความสุขทุกคนทุกท่านปีใหม่นี้นะครับคริสตศักราช 2022 พุทธศักราช 2565 ขอให้มีความสุขปีใหม่ครับ สวัสดีครับ